ใครใครในเหลือใครบ้างอะ
เหลือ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 
เฮ้ยเดี๋ยวหัวไม่มีหมอนะหัวไม่มีหมอนะ
เหลือเหลือเหลือโบวี่กับ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยเอา
เอาดิ
เอาอันนี้ก็ได้เอาน้องลิศมาก็ได้เอาเอาโบวี่ไปให้ฮิวให้หัวมั้ง
เออโบวี่มาโบวี่มา
เอาแน็ก
โบวี่กับ
แน็กอยู่นู้นดีกว่า
มิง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 อยู่ฝั่งผมมิงมิงมาฝั่งนี้มิงเอามิงอยู่ฝั่งผมเฮ้ยมิง
ไม่
เอาเหลือคนเดียว
หัวเลือก
มิงไม่เข้ามาเลย
หัวเลือกโบวี่ไปแล้วพี่ปิงเลือกทีเนี้ย
มิง
พี่ปิง
แต่เนี่ย
มิง
อ่ะมามิงเข้ามาแล้วมันมีกี่คน
สองสามสี่ห้า
ฝั่งละห้าไง
อีกคนนึงโอ๊ตเออทัดทัดมาทัดมาทัดฝั่งผมก็ได้มาทัดมา
มามิงมามิงมาเลย
เอ้ยไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็ได้อยู่กับน้องโอ๊ตตี้ของผมอะ
แต่มิงไม่เอานะมิงนี่คือจัดการก็จัดการเลยไม่กล้าครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตามมิงเอง
มิงนะบอก
มิงนะบอกว่าอยู่ฝั่งผมไม่มานะเองโดนฆ่าแน่น้อง
มิงบอกอยู่ท้ายซอยเลยตอนนี้ได้แล้วเราต้องเติมกีตาร์แล้ว
เฮ้ยอยู่ไหน
ขอด้วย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 
โดดตีกันเฮ้ย
ขอด้วยขอด้วยตอนนี้ยังอยู่ในทีมอยู่ในทีม
ขอด้วย
เปลี่ยนสีเสื้อด้วยครับ
เฮ้ยเปลี่ยน
เฮ้ยเปลี่ยนสีเสื้อด้วยครับอยู่ฝั่งผมสีดำนะ
เฮ้ยเฮ้ยมีสีแดงมาสีแดง
ใส่สีแดงเหมือนกัน
ก็จริงๆนะถ้าอยากพี่ปิงมาฝั่งเนี้ยเรากูวี่ไปฝั่งนู้นอะทีมนั้นหมอตึงๆก็คือนะผมผมกลัวพี่ปิงว่าฝ่ายเดียวพี่ปิงกลายเป็นฮิวนั่นเกาะไม่ลดตัวเลยในสภาพ
ไหนครับไหนคนชนะอยู่ไหนบ้างมา
เอาไปอยู่
เอาไปอยู่ก่อนเหรอ
ฝั่งฝั่งนั้นมีคนไหม
มีคนไหมอ่ะฝั่งนั้นมีคนไหมอ่ะขอตึงๆ
คนไหนอ่ะ
คนไหนอ่ะคนไหนตึงสุดอ่ะ
ผมมองไปริมๆมาเห็นจะเล่นขัดตัวคนนั้นไหมล่ะตึงสุด
ไม่ไหว
ไม่ไหวนะไม่ไหวนะไม่ไหวนะ
ไอ้อะมีกันลิงสองกระบอกนะ
ไม่ไหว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 เอา
เอาแล้วนะ
ครับพัดพอ
พัดพอไหมพัดพอไหม
ละทีละห้า
ผมแล้วผมแล้วรออะไร
ไม่ต้องยึดจุดนะฝั่งเราไม่ต้องยึดจุดนะเต็งเปิดไม้บอกเขาด้วย
ได้ยินกันแล้ว เออ
ไม่ไม่ต้องยึดจุดนะ
ไปก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมปรับสมดุลเอาไว้ยิงเข้าทุกคนน้องวันเต็มที่เลยครับพี่ของจะซับฝั่งน้องตี้อ่ะน้องตี้อยู่ไหนอ่ะอยู่ใกล้พี่ได้ไหมอ่ะกลัวพอตกใจพอตกใจจากปืนปุ๊บจะได้กระโดดกอดน้องตี้เอาไว้อย่างนี้เออเราพี่ด้วยขออยู่ใกล้หน่อยพอไม่ได้ผมรู้สึกวังเวง
ลองลองลองแอบชะโงกดูจอหัว
คนมันไม่ใช่หา
เยอะมากเลย
แล้วจะอยู่ข้างล่าง ข้างล่าง
หัวหัวชอบไปดีแบบชอบไปดี
เออเอาโอเคละ
จริงเรามาข้างหน้าเรามาข้างหน้า
เห็นแล้ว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 
ไอเราก็ใส่ลุยอีกฝั่งก็ใส่หมอบ
ตาย
เฮ้ยไม่นะแน็กลุยข้างหลังเลยเหรอเฮ้ยไปชุบแน็กหน่อยชุบแน็กหน่อยยิงชุบแน็กหน่อยครับ
โอ้ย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 
พัดพัดพัดชุบแน็กหน่อยพัดชุบแน็กหน่อย
เฮ้ยหัว
โอ้ยแล้ว มาคนเดียวเหรอจ๊ะ
ได้แต่ลบแต่ไม่ตาย สวยครับน้อง ไม่ต้องเรียกผมนะ
ทำไมมันตึกเตะ บนข้างบนข้างบนน้องข้างบน
น้องรถระวัง
เรานี่อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนดีจัง
เล่นไปสับตรงกลางได้นะ
กลาง
พอเกิดใหม่ตรงกลางต้องวิ่งไปเลย
ข้างบนข้างบน ตัวซี
ดีสุดสวยเองแปลพักเหรอเนาะ ปีไฟที่เราเล่นด้วยกันนะ ข้างล่างเห็นไหม
ตรงไหน เร็ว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 
เฮ้ยเมียจ๋า เมียจ๋า
เอ้า
เออหลัง
โอ้โหล้มปุ๊บลุกปั๊บเลย
หลังค่ะหลังค่ะ
ขอร้องของเลยหัว
เฮ้ยเดี๋ยวมีผี
โอ้โหเต็มไหม โอ้
มีใครไม่ตายเลย
เอ้ากดไม่ได้
มันเกิดไกลไปเปล่า
มันเกิดไกลไหมบอกว่าให้เล่นไป
ที่ไหนอ่ะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
มุมบันไดค่ะมุมบันไดด้าน
โอ้
เลยค่ะ
อ้าว
แล้วก็ โบวี่จุ๊บนะครับสวย
โอ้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 โดนแล้วโดนแล้วโอ้โอ้โอ้ว้าว ลีดลีดโอ้
อ่ะว้า
เออหมวกเขาน่ะ
หมอติ๊กตายไปแล้วหนึ่งค่ะ
เราจะพูดเกิดไกลมากเลย โอ้ยวิ่งจะผ่านไปเลยอะ
มีทำไมมันเป็นอย่างนั้นแล้วแล้วก็ไม่ โดดตามเขาทำไม เอาไป อะไรทำอะไร
ปันเอาเอาคนเดียว
คนบุก
มีคนบุกทะเลสาบ
ทะเลสาบ
ให้เขาบุกก่อนเลย
ทะเลสาบคือเออเพราะว่าในก่อนที่จะ
คุณไอแดด
มาโอตีหัวทำร้าย
อตีอตีทำร้ายมิงคูอ่ะ
เอาบ่อย
ไปแล้ว
โอ้โหกี่ลูกแล้ว
ปกติ
โอ้โหเลยไง
โอตีระเบิดอัดเลยอ่ะ
ตัวตัวตัวเราสู้เขาเว้ย
เกิดเกิดฝั่งไหนเกิดฝั่งนู้นน้องหัว มาแล้ว
ไปด้วย
โอ้ยโดนล็อก
เต็งแกล้งน้อง
ปิงรู้ได้ไง
ก็เห็น
อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะเอราวัณอะ
ในใน โอตีตรงนี้
อยู่ไหนกันอะ
ไม่เดียวอ่ะหัว
อาฆาตสุดๆอ่ะ
รูทิน หมดเลยหมดเลย
อยู่ไว้ครับอยู่ไว้ถ้าพัดกลับมาเราพลิกเกมได้แน่
ทำอะไรนะ
อยู่ไหนกันอะ
หลังค่ะ หลัง
เบรก
โอ้โหพอดีเลยกระโดดมาเข้าเป้า
นี่ระวังข้างหลัง นี่ข้างหลังลูก
หมอเถื่อน
เอาไปไหนแล้ว เอออยู่ข้างในอยู่ข้างใน อยู่ข้างใน
วิ่งแกวิ่งไล่เลยอ่ะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ตาเอ้ย ให้เราข้างเมียเราหน่อยก็ไม่ได้
อ้าวโดนล็อกผิด
แหน่
โอ้ล้มแล้ว
ยัง ดูอยู่
โอ้ยหมออยู่ไหนวะ ยิงไม่ตายเลยเอาหมอก่อนเอาหมอก่อน
โดนลูกอ่ะ
จริงไม่มีหมอแล้วหมอเขาตายหมดแล้ว
ลูกอ่ะ
โอ้ตายไม่เข้าเลย
โอ้โห
เราต้องวิ่งไปด้วยลากวีลแชร์ตัวเองไปด้วยเขาหนีไม่ทันหรอก
จริงเหรอ อ้าว
อ๋อ
อ้าว
หิวหิว
แกวิ่งหนี
จริงกำลังวิ่งไปหาพร้อมกับกดอันนี้
เฮ้ยหัวอยู่ไหนวะ
นี่ใช่
ไหนวะ
อยู่ข้างหลังค่ะอยู่ข้างหลัง
ให้กินกันลง
นี่คุยเอามาใส่ใคร
ไหนอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
โอ้โหวิ่งเป็นหนังอลาดินเลย
ข้างบนข้างบนเดินลงไปแล้ว
พี่ไม่เห็น
แม่งเอาตูดมาย่อนมาดีเลย อ้าวเรียบร้อย
นี่นะสิบวิสู้เขา
โอ้ยล้มแล้วหมอหมอหมอ
สู้เขา
โอ้ย
หมดแล้วค่ะ
ลูกซอง
ยี่สิบวิยี่สิบวิยี่สิบวิ
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ย
ไอ้คิวดึงได้รีบมาได้รีบมาได้รีบมา เออซ้ำตายแล้วซ้ำตายแล้ว เฮ้ยใครทำ
แล้วไปแล้วไปยืนยืนคู่ทำไม
ตัวกูเอา
เหนื่อยเวอร์
มันเล่นแบบ
เล่นแบบมักนี่
เล่นตึงตายแค่ตัวเดียว
เล่นตึง ตัวเดียวเห็นปะ
โหหิวเป็นแฟนแต่ว่า
รวมสกอร์แล้วได้เท่าไหร่
ฮะ
ฝั่งเป็นชนะใช่ไหม
ใช่พี่ปิงคิวยี่สิบ
แค่ทัดตักฮิวให้ทีมเขานะ ทัดอยู่ไหน ทัดลูก